สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของตัวรถขับสี่นะคะ เป็น Revo Hilux เครื่อง 2.8 ขับ 4 นะคะ คันนี้เราแต่งหล่อนะคะ เป็นหน้าหมูป่ากันชนนะคะ เป็นของเรโน่ 4x4 นะหล่อๆเลย เป็นรถปีใหม่นะคะ คันนี้เราแต่งหล่อใส่ซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มีราวประตูให้ด้วยนะคะ เรามาดูในตัวรถกัน ตัวนี้เป็นตอนเดียวขับ4ดิฟล็อกนะคะ ในตัวรถกันเลยค่ะ คอนโซลหน้าจะเป็นสีดำนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ไมล์น้อยมากเลยค่ะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 35,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าชอบนะคะ ติดต่อป้อมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0909230877 นะคะ เสริมมาดูรอบคันเลยค่ะ รถอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ราคานะคะยังไม่ได้กำหนดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ ทักเข้ามาหาป้อมได้เลยนะคะ แอดไลน์ป้อมได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ